ทำนาย ทายทักดวงวันที่ แปด กรกฎาคม ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีกะซิง ปีมะโรงธาตุไม้ วันจันทร์ที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้นสามค่ำเดือนแปด เป็นวันนักษัตริย์ละกา สมพงษ์กับคนเกิดปีมะโรง เกื้อกูลกับคนเกิดปีฉลูและคนปีมะเสง แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีเถาะ ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลา เจ็ดโมงถึงเก้าโมงเช้า และเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมง ส่วนช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือ ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า ในวันนี้เหมาะกับการเปิดร้าน เซ็นสัญญา ตั้งเจ้าที่ เดินทางไกล ควรหลีกเลี่ยงการขุดกระทบดิน การปลูกต้นไม้ สีที่มีโชค สีฟ้า สีน้ำเงิน สีดำ สีที่ควรเลี่ยงคือ สีเขียว สีน้ำตาล วันอังคารที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้นสี่ค่ำเดือนแปด เป็นวันนักษัตริย์จอ สมพงษ์กับคนเกิดปีเถาะ เกื้อกูลกับคนเกิดปีขานและคนปีมะเมีย แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีมะโรง ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลา ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง ช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือ เจ็ดโมงถึงเก้าโมงเช้า วันนี้เหมาะกับการปรับปรุงซ่อมแซม ทาสีบ้าน เริ่มต้นงานใหม่ ตั้งเตียงนอน หลีกเลี่ยงการขุดกระทบดิน การตั้งเตาไฟ สีที่มีโชค สีบอล สีขาว สีที่มีความแวววาว สีที่ควรเลี่ยงคือ สีน้ำเงิน สีฟ้า สีดำ วันพุธที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้นห้าค่ำเดือนแปด เป็นวันนักษัตริย์กุล สมพงษ์กับคนเกิดปีขาน เกื้อกูลกับคนเกิดปีเถาะและคนปีมะแม แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีมะเสง ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลาคือ ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า และบ่ายโมงถึงบ่ายสาม ช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือ เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมง ในวันนี้เหมาะกับการไหว้เจ้าขอพร เริ่มการก่อสร้าง ซื้อเสื้อผ้าใหม่ ตั้งเตียงนอน ตั้งเตาไฟ ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางไกล สีที่มีโชคคือ สีเขียว สีน้ำตาล สีที่ควรเลี่ยงคือ สีแดง สีส้ม สีเหลืองสด วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้นหกค่ำเดือนแปด เป็นวันนักษัตริย์ชวด สมพงษ์กับคนเกิดปีฉลู เกื้อกูลกับคนปีมะโรงและคนปีวอก แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีมะเมีย ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลา เจ็ดโมงถึงเก้าโมงเช้า และบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น ส่วนช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง ในวันนี้เหมาะกับการไหว้เจ้าขอพร เริ่มก่อสร้าง การทุบรื้อ ปรับปรุงซ่อมแซม หลีกเลี่ยงการเดินทางไกล และการย้ายบ้าน สีที่มีโชค สีเขียว สีน้ำตาล สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือ สีแดง สีส้ม สีเหลืองสด วันศุกร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้นเจ็ดค่ำเดือนแปด เป็นวันนักษัตริย์ฉลู สมพงษ์กับคนเกิดปีชวด เกื้อกูลกับคนปีมะเสงและคนปีละกา แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีมะแม ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลา เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมง และห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม ส่วนช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือบ่ายโมงถึงบ่ายสาม ในวันนี้เหมาะกับการทุบรื้อ ปรับปรุงซ่อมแซม หลีกเลี่ยงการไปร่วมงานศพ สีที่ให้โชคคือสีขาว สีบอล สีที่มีความแวววาว สีที่ควรเลี่ยง สีฟ้า สีน้ำเงิน สีดำ วันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้นแปดค่ำเดือนแปด เป็นวันนักษัตริย์ขาน สมพงษ์กับคนเกิดปีกุล เกื้อกูลกับคนเกิดปีมะเมียและคนปีจอ แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีวอก ช่วงเวลาที่ดีคือ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง ส่วนช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น ในวันนี้เหมาะกับการไหว้เจ้าขอพร การเปิดร้าน การเซ็นสัญญา ตั้งเตียงนอน หลีกเลี่ยงการเดินทางทางน้ำ สีที่มีโชค สีแดง สีส้ม สีเหลืองสด สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือ สีเทา สีครีม สีแดงอิฐ วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้นเก้าค่ำเดือนแปด เป็นวันนักษัตริย์เถาะ สมพงษ์กับคนเกิดปีจอ เกื้อกูลกับคนเกิดปีมะแมและคนปีกุล แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีละกา ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลา ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า และบ่ายโมงถึงบ่ายสาม ส่วนช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือ ห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม ในวันนี้เหมาะกับการไหว้เจ้าขอพร เปิดร้านใหม่ เซ็นสัญญา ตั้งเตียงนอน การปรับปรุงซ่อมแซม หลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาท สีที่มีโชค สีแดง สีส้ม สีเหลืองสด สีที่ควรเลี่ยงคือ สีครีม สีเทา สีแดงอิฐ